แคปรัน ตอนนี้กำลังจะทำการเปลี่ยนแคปรันเครื่องตัดเหล็กนะครับ แคปรันตัวนี้ 200 ไมโครฟารัดนะครับ แต่ว่าสั่งมา 250 มาเผื่อครับ ถ้ามากกว่า 200 ได้ครับ เครื่องตัดเหล็กตัวนี้ 3 แรงครับ ต้องใช้ 200 ไมโครฟารัดขึ้นไปนะครับ ปกติคอมเพรสเซอร์แอร์นี่จะใช้อยู่ประมาณ 60-70 ไมโครฟารัดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องตัดเหล็กขนาด 3 แรงต้องใช้ 200 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้เหมือนแคปรันตัวนี้ใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ ไม่มีขั้วบวกขั้วลบ ของเดิมนะครับ มันโดนกระแทกจนเสียหายนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไขควง 1 อันนะครับ เปลี่ยนได้เลยครับ ไขควง 1 อัน เดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเปลี่ยนแคปรันแล้วสามารถใช้ได้หรือเปล่าครับ ต่อตรงเหรอ เสียบปลั๊กเลย ปกติต้องผ่านคัทเอาท์นะครับ แต่นี่ทดสอบก็เลยไม่ต้องผ่านคัทเอาท์ เปลี่ยนแคปรันแล้วสามารถทำงานได้ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ไหม
ครับ
โอ้ย